สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กที่หนึ่งนะคะ Wake Me Up ค่ะ เป็นการสุ่มจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงใครส่องคุณหนักมากต้องการอะไร คนใหม่ คนเก่า คนไกล คนใกล้ คนรักหรือคนชัง ส่องทำไมส่องแล้วรู้สึกยังไงส่องเพราะอะไรเพราะรักหรือว่าเพราะชัง เป็นการสุ่มเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียสรับเอาแต่พลังงานดีๆส่วนไหนไม่ดีวางไว้เจตนาของผู้อ่านคือส่งความสุข ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ฝาก My Honey Magical ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางให้คุณคลายเครียดผ่อนคลาย ไม่อินไม่น้อยค่ะ อยากดูเรื่องส่วนตัวอยากเรียนไพ่บ้านเขียว My Honey 44และ888อยากเจอกันในไลฟ์วันนี้ อาจจะเป็นช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนาะเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระที่สอง อ๋อเป็นวันพระจันทร์ซ้อนจันทร์ตกอยู่ในวันจันทร์ขึ้น15ค่ำแล้วก็เป็นวันพระจันทร์ซ้อนจันทร์แรกของปี ดังนั้นหมอหวานอาจจะทำพิธีอะไรเยอะหน่อย วันนี้เราก็ยังไม่ไหว้พระสวดมนต์เพราะว่าตื่นมาก็เกือบตี 5:30เกือบ6 โมงก็กว่าจะทำอะไรเสร็จก็เลยว่าเดี๋ยวทำคลิปก่อน นะ แล้วค่อยออกไปซื้อดอกไม้พวงมาลัยข้าวของที่จะทำไหว้สักการะหรือทำพิธีใด ๆ ก็ตามแต่ <coughs> แล้วก็ อะไรอีก ค่อยไหว้พระทีเดียวจุดธูปแล้วก็ทำเราอาจจะไปซื้อไข่เราอาจจะทำด้วยเหมือนกันนะ เพราะหมอก็เดินทางบ่อยจ้ะมาไพ่ร่วงลงไปหนึ่งใบ การตัดเหรอ ตัวของคุณเนี่ย คนรักเก่ากำลังจะกลับมานี่ หกถ้วย คนที่คุณรัก คนที่เป็นเนื้อคู่ ตาฉันเล่นอีกแล้วตาไวมากจังหวะเนี่ย ไม่อินไม่นอยไม่ซีเรียสไม่โกรธหมอ หมอแค่แวบเดียวเราจะไม่พูดแล้วกัน ไม่พูด แม่ไม่ให้พูด <laughs> ไม่เอาแม่ไม่ให้บอกจ้ะ การตัดของคุณนะชีวิตของคุณ1 ถึง 3 เดือนนี้ ย้อนหลังไปก็ได้ นะย้อนหลังไป3 เดือนหรือเดินหน้าไปอีก3 เดือน ในอิทธิพล6 เดือน ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะ คุณอาจจะได้เจอคนเก่าที่มีความแตกต่าง คนที่ปากไม่ค่อยดีดูมันปิด พลาสเตอร์เพิ่งไปผ่ามาออกจากปากหรือเปล่า คนที่เป็นความรัก ความผูกพัน ความอบอุ่น เคยดูแล ค่ะจะได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่าหรืออะไรเก่าๆจะกลับมานะ หรือจิตวิญญาณเก่าแก่พลังงาน มา ตัวของคุณนะคะลัคนาราศีไปกันอย่างรวดเร็ว ช่วงนี้หมอหวานขอวางไพ่ไว้แบบนี้ เราจะได้เอาแขนไปเท้ากับโซฟา ไม่อยากสับเยอะพลังงานนะ อันนี้ต้องอยู่ข้างล่าง โอเค ว้าว ดีค่ะ มีกรกฎนะ วันจันทร์เหมาะอย่างยิ่ง ดาวจันทร์สถิต คุณควรทำอาบน้ำใต้แสงจันทร์ทำพิธีเสริมเสน่ห์แล้วคุณจะเป็นที่รักของผู้คน คุณจะประสบความสำเร็จในการเดินทางในการงานและเรื่องเก่าๆการเงิน บุญอดีตชาติที่เคยทำเนี่ยนะ มันจะส่งผลถึงคุณ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยทุกคน <coughs> ขอโทษค่ะ คุณคะสำหรับเมื่อวานนี้หมอหวานได้เดินทางไป ทำบุญนะ ไปวัดพญานาคสวยมากใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเธอ วัดถ้ำแจใช่ไหมเพชรบุรี <laughs> จำไม่ได้พี่กันแถวนั้นแหละแม่เพชรบุรีก็ประจวบไป2จังหวัดเมื่อวาน แล้วก็วัดห้วยมงคล วัดถ้ำเขาแจเนี่ย เป็นพญานาคสีรุ้งสวยมาก แต่ยังไม่ได้ลงเพราะว่าอะไรรู้ไหมหมอหวานเอากล่องแว่นตาไปก็คือจะมีแว่นสายตายาว คุณทุกคนจะต้องเจอคุณอย่าหัวเราะเยาะเรานะ พออายุ40สัก45เนี่ยแหละ เหมือนบอกใบอายุนั่นเป็นในมันจะเริ่มพร่ามัวคุณจะเริ่มอ่านหนังสืออย่างนี้ มาอ่านเริ่มตัดแว่นเนี่ยประมาณสัก45 46นะ ตอนนี้ก็ยายวันเซเว่นไม่ก็กี่ปีแล้วจะบอกอายุ <laughs> ค่ะไม่เป็นไรทุกคนต้องเจอเนาะเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยแล้วแต่การใช้งานแล้วยิ่งเรามาอ่าน ทำงานกับคอมพิวเตอร์หรือตัวหนังสือเล็กๆหรือตัวภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเพ่ง บางคนเขาก็ไม่ต้องตัดถ้าเขาไม่ต้องทำงานตรงนี้นะ เอาเป็นว่ามันเป็นต้องเจอกันทุกคนเป็นเรื่องของปล่อยวางจ้ะ ที่อยู่อาศัยในชาติภพนี้มันก็เสื่อมตามสภาพ ทีนี้เราพูดถึงไหนเราไปทำบุญ พญานาคสวยมากวัดถ้ำแจถ้ำเขาแจถ้ำอะไรสักอย่างเนี่ย สักการะ แล้วก็มีให้ลอดช่อง9ช่องลอดท้องไขว้กันขึ้นไปเธอสวยมากนะยังไม่ได้ลงเดี๋ยวค่อยลงเพราะเราลืมแว่นตาเรากล่องแว่นไป2อัน ไม่ได้เอาแว่นไปเอาแต่แว่นกันแดดแต่แว่นสายตาอยู่โต๊ะทำงาน เลยไม่ได้โพสเพราะกลัวรูปออกมาไม่สวยแต่มองด้วยตาเปล่ามันสวยแต่กลัวหน้าแบบยิ้มแค่ขี้มูกหรืออะไรทำอะไรอยู่เนี่ยอันนี้หัวเราะอะไรเงี้ย มันไม่ละเอียดยิบไงโอเคมาแล้วก็ไปวัด ห้วยมงคลด้วย เมื่อก่อนนี้เขาชื่อวัด ห้วยคดนะคะและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เสด็จเยือนแล้วมีสกด้วย พระบรมราชินีทรงสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดหรือเปล่าไม่รู้นะ พระนามพระลายนามนะ <coughs> ทีนี้ ก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปที่ใดที่นั่นเจริญเธอ พระองค์ทรงเป็น พระมหากษัตริย์ที่อีกพระองค์หนึ่งที่เป็นมหาราชน่ะสังเกตดูจะมีมหาราชพระเจ้าตากเหรอปิยมหาราชแล้วก็เนี่ย ภูมิพลของเราเนี่ยมหาราชก็คือเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่คำว่ามหาเนี่ยมหาราชคือแบบนะ <coughs> เป็นที่รักของปวงชนนั่นแหละ เขาก็เลยเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดห้วย มงคลมีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดแล้วเมื่อวานก็ไปทำบุญเอาบุญมาฝากทุกท่านเถอะฉันไปทำบุญฉันจะเอาพระมาอวด ฉันก็แขวนเลยเมื่อวานปกติแล้วไม่ค่อยแขวนพระนะ เป็นองค์เล็กๆไง แล้วฉันก็สวดหลวงปู่ทวดทุกวันเลย อะไรนะโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานี่ไงเธอทำบุญแล้วเขาก็ให้เนื้อว่านอันนี้อายุเขาไม่มีขายไม่มีบูชานะ100ไม่ใช่114 ปีพูดผิด ค่ะเอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะแฝนซะเลยเมื่อวานเราก็แฝนไปล่องเรืออีกไปดูเขาจุบกันแต่ก็ไปทำบุญเอาบุญมาฝากแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญกับลูกดวงคุณแม่คุณพี่คนพิเศษนะคะคุณ พี่ต่อยนะขออนุญาตพูดจากรัฐเท็กซัสอเมริกาและ คุณวีนา ลูกสาวเขาเท่าเราแต่เราเรียกเขาว่าคุณ พี่แล้วกันนะเขาเป็นลูกดวงเรา นะฮะคุณวีนา คุณวานี น้อยคุณพี่ต่อยเนี่ยวันธนีมาค่ำคุณวีนาน้อยและครอบครัวแล้วก็คุณวีนาอิลิกและครอบครัวด้วยนะคะ ทุกครั้งที่หมอหวานไปทำบุญจะโอนเงินมาช่วยทำบุญแล้วก็ดูดวงกันทั้งครอบครัว อนุโมทนาสาธุกับลูกดวงที่อยู่ต่างประเทศและประเทศไทยและทุกคนที่ได้ยินเสียงนี้ <coughs> ค่ะมา ลัคนาราศีของคุณกรกฎ จ้ะ แค่นี้เหรอ อ่านให้หมดไหม กรกฎพิจิกมีนเมษสิงห์ธนูพฤษภกันมังกรลงท้ายด้วยเลข1เลข8เลข6อู้มากันครบเลย1 11 21 31แล้วก็8 18 28 66 26 77 27หวานเธอจะเอียงลำเอียงไปหน่อยไม่เอาแล้วนะฉันไม่พูดถึงละฉันเลิกพูดแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ เรามีไม่บอกปล่อยให้งงสิคลิป พรุ่งนี้เดทออนไลน์เดททางไกลดีกว่า <coughs> ดีไหม มีคนขอเข้ามาเยอะแต่ไม่ได้ทำ ตัวของคุณนะ คุณกำลังจะโชคดีจากการเดินทางคุณจะเจอรักแท้ที่คุณไม่คาดฝันวันนี้คุณเหมาะแก่การดาวจันทร์สถิตอยู่ตรงนี้คุณเหมาะแก่การทำเสน่ห์ทำน้ำมนต์อาบน้ำใต้แสงจันทร์แล้วความรักจะดีบางท่านอาจจะถึงขั้นแต่งงานใส่แหวน นิ้วนางข้างซ้ายจะเห็นไหมเห็นอะไรตรงนี้ไหม บางท่านอาจจะได้เดินทางงานอาจจะโฟล์การเงินก็จะโฟล์จะมีเงินเก็บเป็นถุงเป็นถังจ้า ใครส่องคุณคะ เป็นกอบเป็นกำ เป็นกอบเป็นกำน้อยไปเป็นถุงเป็นถังจะได้ตกถังข้าวสาร หนูจะตายไหมถ้าหนูตกถังข้าวสาร เราไม่ตกถังข้าวสารดีกว่านะ เป็นหนูขึ้นสวรรค์ไปเลยจ้ะ <coughs> ก็เดสมอลเล่เหมือนกันทุกคนต้องไม่อยากพูดนะ พอเราพูดทุกคนก็จะกลัวนี่ฉันยายหวานแอบเห็น แต่ว่าก็ดึงเพราะว่าแอบลืม ลืมจริง ๆ คนที่แอบส่องคุณน่ะเป็นคู่คุณไง judgment แต่เหมือนกับคุณดิ้นรนเชือกด้ายแดงของคุณมันขาดแล้วอะทุรนทุราย หรือเขาก็ได้ คุณกับเขาเคยมีบุญสัมพันธ์เป็นคนเก่านี่ นี่คนนี้หรือเปล่านะ คนที่สองคุณก็คือคนเก่าเธอ เนี่ย8ถ้วย เดี๋ยวนะ Judgment 1เหรียญ Hierophant 4ดาบและ8ถ้วยค่ะ มีพฤษภกันย์มังกร วันศุกร์มิถุนตุลกุมกรกฎพิจิกมีนลงท้ายด้วยเลข1 11 21 31 4 14 24 และ8 18 28 <coughs> เบาเพลงนิดนึง ตะกี้ก็เสียงเบาทีนี้ก็ดัง คนคนนี้เป็นคนรักเก่าที่จบไปแล้วค่ะ เชือกขาดน่าจะเป็นฝั่งผู้หญิงที่ดิ้นรนทุรนทุราย แบบให้มันขาดเนาะดูจากภาพก็เป็นลักษณะเป็นผู้หญิง ตาโตๆจมูกโด่งๆแล้วก็เกลี้ยกล่อมคือไม่เอาไม่อยู่แล้ว แต่ตัวเขายังหวังยังคิดยังอยากกลับมา ยังมองหาโอกาสหรือยังไหว้พระสวดมนต์อธิษฐานจิตอันนี้เป็นไพ่ Hierophant ยังอยากดูแลอยาก support อยากกลับมา แม้ว่าตัวเขาเองจะพยายามตัดใจและพยายาม move on นะเขายังส่องค่ะส่องตาโตขนาดนี้ไม่ส่องไม่จะว่ายังไงเอามาดูต่อในเมื่อไพ่ใบแรกมันร่วงออกมา หยิบออกมา3ครั้งเอามาเขาจะทำยังไงคนเก่าที่จบไปแล้วที่ด้ายขาดแล้วด้ายแดงขาด คุณยังมีเยื่อใยต่อกันไหมไพ่อยากบอกอะไรคุณกับเขา มีเขาอยากกลับมาเขาส่องหนักมากเขาคิดถึงแต่ส่องแล้วทำอะไรนิ่ง เลือกที่จะนิ่งยังไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะ เขาน่าจะรอเวลาหรือ ดูเขาน่าจะชั่งใจตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณกับเขากันแน่ มันเป็นความรักหรือความชังมันจบแล้วจริงเหรอคุณกับเขามันมีโอกาสไหมไม่ใช่แต่คุณที่คิดและสงสัยตัวเขาเองก็เช่นกัน คนคนนี้เหรอ เรามองว่าเขา เอาใหม่ เอาใหม่หน่อย ค่ะ แม้ว่าคุณกับเขาอาจจะขาดกันแล้วจบไม่สวย แต่เขาไม่ได้โกรธคุณเลยนะ ไม่ว่าคุณจะสะบัดสะบิ้งทำอะไรต่อเขา เขาเข้าใจต่างหากว่าเขาอาจจะทำร้ายคุณโดยทางตรง ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม หรือถ้าชาตินี้เขาไม่ได้ทำอะไรเลย คงเป็นชาติที่แล้วคงมีบุญมีกรรมต่อกัน ถึงได้มาเจอกันร่วมชะตากันกรรมกันแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะมีใครหรือเขามีใครใดๆก็ตามแต่เขามีคุณอยู่ในนั้นอยู่ในใจเสมอ เขายังส่องยังคิดถึงยังโหยหา ยังภาวนาถึงคุณค่ะไพ่ไม่หลอกหมอไม่อวยฉันเปิดให้ดูซะด้วย เธอก็เห็นนี่นาเข้าใจบ้างสิ <coughs> ทีนี้ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกแล้ว ในชีวิตจริงคุณล่ะคะ 3-6 เดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ ที่มันจบและขาดสะบั้นไปแล้ว มันจะกลับมาจ้ะเพราะอะไร Justice คือความชัดเจนความมั่นคง และเลข 11 เลขคู่นางฟ้าและรวมไปถึงดาวศุกร์คือดาวแห่งความรัก ดาวแห่งความหวนกลับ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมซึ่งเมื่อวานไม่ได้อวย ทุกครั้งที่ Justice หรือ Hierophant ขึ้น ให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งว่าดาวคุมดวง ดาวคุมดวงคือผู้ถือชะตากรรม ยังไงก็ต้องวนกลับมา มันจะช้าจะเร็วก็แค่นั้น จะกลับมาในฐานะอะไรก็ว่ากันไปสามไม้อาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงาน Judgment ยังมีกรรมติดอยู่ ยังมีความเครียดความคิดถึงและไพ่อยากบอกอะไรอีก อาจจะได้กลับมาแต่อาจจะยังไม่ได้เป็น แต่งงานอยู่กิน fairy tale นะจ๊ะ แค่เป็นคนรู้จัก คนที่จงรักภักดี คนที่รู้สึกถึงความมีอะไรสักอย่างในใจของคุณและเขาแต่ยังสถานะความสัมพันธ์อาจจะยังนะ อันนี้คือพูดตรงๆเลยอย่าโกรธ <coughs> ชีวิตมันไม่ได้ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยาก คุณเกิดมาเพื่อ รับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบสังคม รับผิดชอบสิ่งที่เจอเนาะ มีคนบอกว่า ไม่พูดนะ โอเค เดี๋ยวจะหาว่าหมอสอน อย่าหาว่าหมอสอน โอเค มาค่ะแล้ว มันก็คือยังเป็นไปไม่ได้งั้นตะกี้เราพูดถึงเดทออนไลน์ใช่ไหม คนไกล คนออนไลน์ คนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาดีกว่า คุณนึกถึงคนใหม่ของคุณค่ะ เพราะคนเก่ายังคาราคาซังนะ กลับมาแต่ยังไม่เป็นท่า เอาพักไว้ก่อน ขออนุญาตหยิบนึกถึงหน้าเขา โอ้โห ได้ The Sun เธอ คุณควรเปิดใจให้คนใหม่เนาะ คนนี้เหรอ มี energy ของความแบบไฟปรารถนา แต่มันขับเคลื่อนไปอย่างช้าๆ เพราะว่าเป็นเดทออนไลน์เป็นคนทางไกลเนาะ เด็กถือไม้ The Sun 6 ดาบ 7 ถ้วย และ 8 เหรียญ ไม่ว่าเขาจะมาด้วย เหตุผลใด แต่การเข้ามาของเขามาเยียวยามาฮีลใจคุณ คุณอาจจะไม่เชื่อ คุณอาจจะหมดศรัทธาในความรักความสัมพันธ์ แต่ให้คุณรู้เถอะ คนคนนี้ก็ ถ้าไม่รู้จักกันจริงๆ หรือใหม่จริงๆ ก็คือเป็น energy ของอดีตชาติ การมาของเขามันอาจจะช้า แต่มาในวันที่ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆ แค่นี้นะ เราจะไม่พูดถึงแต่งงานเพ้อฝันจินตนาการอ่ะไพ่สรุปสำหรับคุณวันนี้ถ้าคุณอาบน้ำใต้แสงจันทร์หรือทำพิธีใดๆเนี่ย ดีต่อคุณอย่างไร สรุปแล้วดีมากเรื่องการเงินจ้ะเรื่องความรักด้วย สิ่งที่อึดอัดอยู่จะถูกคลี่คลายออกไป การเงินเรื่องดีๆ เรื่องอร่อย เรื่องหอมหวานเรื่อง เลิศๆจะเกิดขึ้นกับคุณขอให้คุณอ่านหนึ่งใบสำหรับการสรุปจ้ะ คุณต้องวางตัวคุณต้องโสดก่อน คุณต้องเคลียร์ energy เก่าๆก่อน แล้วคุณก็อาบน้ำใต้แสงจันทร์มันจะเสริมเสน่ห์เสริมออร่าเห็นดวงไฟไหม สว่างไสวเจิดจรัสเลอเหนือดาวใดจ้ะขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณและสวัสดีค่ะ